ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่กับ Honda สคุปปี้i นะครับเพื่อนๆรุ่นไฟเลี้ยวบังลมที่มีไฟเลี้ยวอยู่บังลมนั่นแหละนะครับปัญหาก็คือนะครับ น้ำมันเครื่องแห้งนะครับลูกสูบเบรกลูกสูบติด ติดจนชนิดที่ว่าสองเท้าขึ้นเหยียบคันสตาร์ท นะครับกดไม่ลงเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆผมจะข้ามขั้นตอนในการถอดชุดสีไปนะครับจะข้ามมาในการถอดเครื่องยนต์เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็นะครับเรามาดูว่าสาเหตุของรถคันนี้นะครับทำไมเครื่องถึงพังนะครับก็เพิ่งทำเครื่องมาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับประมาณสามเดือนนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ามันเป็นเพราะอะไรมันถึงพังเร็วขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมจะข้ามขั้นตอนมานะครับ ในการ ถอดเครื่องไปเลยนะครับเพื่อนๆทุกครั้งที่เราจะทำการ แยกร่างหรือว่า แยกเครื่องออกจากตัวถังนะครับ เราก็จะ ทำการถอดนะครับสายไฟที่ สายไฟที่เชื่อมกับ ชุดตัวเครื่องทั้งหมดนะครับเพื่อนๆสายคันเร่งสายน้ำมันนะครับสายเบรกนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็จะทำการถอดนี่แหละนะครับนี่อย่างเช่นแป๊บหัวฉีดนะครับเพื่อนๆก็ต้องมีน็อตยึด นะครับเราถอดยกออกไปเลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะคลายลิ้นเร่งแล้วก็ยกลิ้นเร่งลอยไว้ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้นะครับวิธีการถอด อ่าสายไฟแจ็คเมนนะครับเพื่อนๆสายไฟแจ็คเมนก็จะมีวิธีการถอดอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับรวมถึงจุดยึดสายกาวด้านล่างนะครับก็ต้องทำการถอดนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้แจ็คเมนนะครับเพื่อนๆอ่าสายไฟแจ็คใหญ่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับบางคนอาจจะว่าเอ้ยถอดยังไงวะ นะครับจริงๆแล้วก็ถอดไม่ยากนะครับก็แงะแงะตรงนี้แล้วก็ง้างลงมานะครับ แงะแล้วก็ง้างลงมานะครับเพื่อนๆนี่แงะออกแล้วก็ง้างลงมาอย่างนี้ก่อนนะครับก็จะหลุดออกมาเองแบบนี้นะครับเพื่อนๆวิธีการถอดแจ็คเมนหรือว่าแจ็คแจ็คใหญ่นะครับเพื่อนๆของ อ่า Honda Scoopy นะครับเพื่อนๆอ่ะ สายไฟเยอะแยะเลยนะครับ นั่นก็คือวิธีการถอดนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆเรามาดูต้นตอของปัญหาที่ ทำให้เครื่องยนต์คันนี้พังนะครับเพราะว่ารถเพิ่งไปทำเครื่องมานะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้เครื่องยนต์พังนะครับ อ่าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นสายยางที่ผมถือนะครับสายยางที่ผมถือนะครับเป็นสายยางระบาย นะครับระบายไอจากอ่า ไอแรงดันน้ำมันเครื่องหรือว่าแรงดันภายในห้องเครื่องนะครับที่ต่อมาจากฝาสูบนะครับเพื่อนๆ จะมาเข้านะครับกรองอากาศนะครับก็เป็นสายระบายหรือว่ารูหายใจนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเขาไม่ทำการต่ออ่าท่อตัวนี้มานะครับ เขาไม่ทำการต่อท่อมานะครับ ผลที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ เครื่องยนต์ไม่ดูดอากาศผ่านไส้กรองนะครับ เครื่องยนต์จะดูดอากาศผ่านรูตรงนี้แหละนะครับ นะ นั่นหมายความว่าเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับ ดูดฝุ่นเข้าไปภายในเครื่องยนต์นะครับ เต็มๆเลยนะครับ ก็เลยทำให้ นะครับ เครื่องยนต์ของเราหลวมเร็วนะครับ อ่าแน่นอนครับ กรณีนี้นะครับ วาล์วบ่าวาล์ว นะครับ เสือสูบปลอกสูบแหวนนะครับ หมดนะครับ ปลอกเป็นรอย แล้วก็กินน้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำมันเครื่องแห้ง แล้วก็พังในที่สุดนะครับ เมื่อกี้ก็ นะครับสายเบรกเราก็ต้องถอดโช้คหลังเราก็ต้องถอดนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็อ่า ถอดให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ ในการที่เราจะถอดนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ มันจะถอดยากสักนิดนึงเพราะว่าเราอยู่ตัวคนเดียวนะครับ อันนี้ก็คลายเพลา เพลากลางนะครับ ที่ยึดแท่นเครื่องกับตัวถังนะครับเพื่อนๆนี่พอถอดออกมาปั๊บก็จะตกลงไปวางที่ฐานรองนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ถอด อ่า ถอดคลายอ่าน็อตเพลากลางออกนะครับเพื่อนๆถอดสายฟงสายไฟถอดสายน้ำมัน นะครับ ถอดสายเร่งออกหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ นะครับ ทีนี้เราก็จะยกนะครับ เราก็จะทำการยกอ่า ตัวถังออกนะครับ เมื่อกี้ลืมลืมพี่น้องลืมลืมถอดสายกาวพี่น้องนะครับ จุดรวมสายกาวประมาณ ห้าหก เส้นลืมถอดครับน็อตเบอร์สิบตัวเดียวนะครับ ก็ขอขออนุญาตทำการถอดแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็คือวิธีการยกเครื่อง รถออโต้ออกมาทำเครื่องในรถรุ่นใหม่ๆออกมานะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าทำง่ายนะครับเพื่อนๆเป็นเรื่องที่ทำยากมากๆเลย เพราะว่าต้องถอด เยอะมากนะครับ ถอดเยอะมากนะครับ ถอดหลายชิ้นส่วนมาก ดังนั้น อัตราค่าแรงในการทำเครื่องยนต์ก็จะสูงขึ้น กว่ารถที่ กว่ารถปกตินะครับ เพราะว่ารถปกตินี้จะต้อง ไม่ต้องทำการแยกร่าง ไม่ต้องทำการยกตัวถังออกจากโครงนะครับ รุ่นเก่าๆแต่รุ่นนี้รุ่นใหม่ๆออกมานะครับ ทุกค่ายแหละนะครับ ต้องทำการถอดเครื่องแยกร่างออกมาทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อนๆก็กลายเป็นสิ่งที่ยากและก็เหนื่อยนะครับเพื่อนๆทำให้เสียเวลานะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับเราก็ มาเริ่มทำการแยกชิ้นส่วนออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบฝาครอบเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆ ฝาครอบใบพัดนะครับเพื่อนๆหรือว่าฝาฝาครอบพัดลมนะครับ ทีนี้ก็มาเริ่มทำการนะครับเปิดฝาวาล์วกันก่อนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับฝาวาล์วมีน็อตเบอร์สิบสองตัวพี่น้องสองตัวนะครับ นี่ก็เลยทำการถอดออกมานะครับ อ่า เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับ อ่าเราจะมีช็อตเด็ดอยู่ช่วงท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ปัญหาของรถสคุปปี้i นะครับ ปัญหาของรถสคุปปี้i ที่ชาวช่างหรือว่าเพื่อนๆมักจะกลัวนะครับในการทำเครื่องนะครับ อ่า จะมีอยู่ช่วงท้ายคลิปว่าทำเครื่องแล้วมีปัญหามันมีเพราะอะไรนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ให้เพื่อนๆตามไปดูช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่นะครับเราจะทำเครื่องของรถหัวฉีดไม่ว่าจะเป็นของรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆทำการนะครับตรวจเช็ควัดแรงดันปั๊มก่อนนะครับเพื่อนๆให้ทำการตรวจเช็คแรงดันปั๊มก่อนนะครับ เพราะว่า กรณีของเราไปทำเครื่องใช่ไหมนะครับไปทำเครื่องหรือว่าไปคว้านเชื้อสูบ หรือว่าไปเปลี่ยนเชื้อสูบนะครับด้วยเครื่องยนต์ที่ฟิตนะครับเครื่องยนต์ที่ฟิต เครื่องยนต์จะดูดอากาศเข้ามาเยอะนะครับทีนี้ นะครับปั๊มของเราเสียปั๊มของเราล้านะครับปั๊มจ่ายน้ำมันน้อย นะครับ ก็กลายเป็นว่า ส่วนผสมไม่พอเหมาะพอดีก็เลยกลายเป็นแบบว่ารถสตาร์ทติดยากมีปัญหาตามหลังมานะครับเพื่อนๆก่อนที่เพื่อนๆจะทำนะครับจะทำรถหัวฉีดจะเปลี่ยนคว้านเชื้อสูบเปลี่ยน อ่า เชื้อนะครับก็ให้ทำการตรวจเช็ควัดแรงดันปั๊มติ๊กก่อนว่าแรงดันปั๊มติ๊ก อยู่ในค่ามาตรฐานไหมอยู่ในเกณฑ์ที่เราจะรับได้ไหมรวมไปถึงรถที่จะทำการ reset โค้ดนะครับทุกครั้งที่จะ reset โค้ด ให้เช็คแรงดันปั๊มก่อนไม่งั้นเพื่อนๆไป reset โค้ดปั๊บ ค่าทุกอย่างกลับมาเป็น standard อ้าว แรงดันปั๊มไม่ถึงแล้วทีนี้รถก็ไม่ติดนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นอย่าไม่อยากให้เพื่อนๆไปพลาดตรงนี้นะครับ เพราะว่าส่วนมากนะครับเพื่อนๆก็จะทำเครื่องเลยไม่มองปั๊มติ๊กเลยนะครับ ทีนี้ปัญหาของปั๊มติ๊กเกิด ตามหลังมานะครับทีนี้ก็จะไปบวกกับลูกค้าเพิ่มก็ไม่ได้ดังนั้นก่อนที่เราจะทำเครื่อง นะครับให้เช็คแรงดันปั๊มติ๊กก่อนนะครับแล้วก็แจ้งไปเลยนะครับว่าปั๊มติ๊กมีปัญหาจะต้องทำพร้อมกับ ตัวเครื่องนะครับเพื่อนๆไม่งั้นงานไม่จบงานจะงอกนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือวิธีการวัดแรงดันปั๊มติ๊กก็เป็น คลิปหรือว่าเป็นรูปปั๊มติ๊กที่ทำงานปกตินะครับถ้า แตกต่างจากนี้ก็ถือว่าผิดปกตินะครับเพื่อนๆนี่ก็คือจุดที่ช่างส่วนมากหรือว่าเพื่อนๆมักจะพลาดกันนะครับในการทำเครื่องนะครับก็ ส่วนมากก็มาพลาดอยู่ตรงทำปั๊มติ๊กนี่แหละนะครับทำเครื่องไม่เช็คปั๊มติ๊กนะครับ ปั๊มติ๊กอ่าไม่ใช่ปั๊มติ๊กตัวรถก็เหมือนกันกับตัวคนเรานี่แหละนะครับเพื่อนๆ เราโตขึ้นทุกวันทุกวันเราก็กินเยอะขึ้นทุกวันทุกวันนะครับเพื่อนๆแต่ทีนี้ถ้าเป็นรถเพื่อนๆไปคว้านลูกสูบโตนะครับลูกสูบโตขึ้นหรือว่าไปเปลี่ยนเชื้อสูบใหม่เครื่องยนต์ฟิตขึ้นแต่ว่า ปั๊มนะครับจ่ายน้ำมันน้อยจ่ายน้ำมันไม่เพียงพอนะครับปัญหาที่จะตามมานะมันเยอะนะครับเพื่อนๆดังนั้นทุกครั้งก่อนที่เราจะทำเครื่องนะครับ ให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คแรงดันปั๊มก่อนเสมอหรือ ถ้าเพื่อนๆจะไปรีเซ็ตโค้ด นะครับรีเซ็ตลิ้นเร่งนะครับในรถ Honda ก็ให้ทำการตรวจเช็คแรงดันปั๊มก่อนนะครับไม่งั้นรีเซ็ตแล้วรถสตาร์ทไม่ติดนะครับจากรถ จากรถเครื่องยนต์ปกติแล้วนะครับเราไปทำการรีเซ็ตปั๊บนะครับ รีเซ็ตแล้วรถไม่ติดนะ ถ้าปั๊มไม่ดีนะครับเพื่อนๆดังนั้น นะครับอย่าพลาดนะครับพลาดมาเสียเวลานะครับขาดทุนด้วยนะครับเพื่อนๆกำไรมันยิ่งน้อยซ่อมรถทุกวันนี้นะครับ อะไรก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับเพื่อนๆนะครับค่าแรงก็น้อยนะครับเอานะครับคลิปนี้ นะครับก็นะครับเอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับเราจะไปทำการ รื้อถอดชุดฝาสูบนะครับว่าในฝาสูบของสคุปปี้i นะครับ มีชิ้นส่วนกี่ชิ้นนะครับมีอะไรบ้างกระเดื่องวาล์วสามารถสลับซ้ายขวาได้ไหมไอดีไอเสียเปลี่ยนสลับด้านกันได้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูในคลิปหน้าครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับ